ผัก <laughs> สงสารผัก 3 องศา 3 องศา พร้อมหิมะ วันที่ 10 พฤษภา 63 อันนี้เป็นวันเดียวกันกับตอนเช้าที่มีหิมะตก เมื่อเช้านี้เป็นหิมะตก แต่ตอนนี้ <coughs> เป็นเหมือนหิมะนะ แต่มันจับก้อนแบบนี้ หรือว่าทางนี้เขาก็จะเรียกแบบลูกเห็บนะคะ เพราะว่าลูกเห็บทางนี้จะก้อนไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรานะ ทางอุดร หนองบัวลำภูนะคะ ลูกเห็บลูกใหญ่ ลมพัด ดูบรรยากาศสิ เมื่อกี้แดดออกเมื่อตอนกลางวันนะคะ ต้นไม้ปาต้องขนเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างแล้วขนเข้าไปทางหน้าต่างเนี่ย ดูค่ะ ลูกเห็บทางนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ อากาศตอนนี้ 7 องศานะ สวัสดีค่ะ เบิ่งดูค่ะ เดือนพฤษภาวันที่ 10 แล้ว ปายังเที่ยวขนเข้าขนออกต้นพืชอยู่ค่ะ บ่รู้ว่ายามใดอากาศจะอุ่นจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เที่ยวขนผ่านหน้าต่างนี่ค่ะ เอามาออไว้ตรงนี้ แล้วก็ลางเทื่อก็จะมีคนมาซอยขนยื่นให้กันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสงสัยปาต้องได้เฮ็ดเองนะคะ ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ คนซอย ย้านเพิ่นเบื่อค่ะ ย้านเพิ่นคร้านมาซอยเนาะค่ะเนาะ จะรอดอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย งานหนักนะ ถือว่าเป็นงานหนักเลยนะ โอ้ย สะระแหน่ไม่ต้อง สะระแหน่เป็นอะไรที่ทน Det blir mera och mera. เบิ่งสตรอเบอรี่ปาค่ะ เดี๋ยวจะถามแฟนกันค่ะว่าเพิ่นจะให้เอาอันนี้เข้าบ่ เพราะว่าปาก็คิดว่ามันเป็นต้นไม้เมืองหนาวนะคะ บ่น่าจะอ่อนแอนะคะ ถ้าเป็นชนิดของสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้น่าจะอยู่ได้ นี่นะคะ รุ่นโคโรนาเด้อค่ะนี่ สตรอเบอรี่ชนิดนี้ อันนี้นะคะ ที่ปาปลูกหว่างเดือนกรกฎา ปี 62 นะคะ ปานึกว่ามันจะบ่เหลือ นึกว่ามันจะตายนะคะ หลังจากที่เราเอาออกมาจากดินนะคะเนาะ ที่เขาเกิดมันเป็นไวล์สตรอเบอรี่ เป็นสตรอเบอรี่ธรรมชาตินะคะ ซึ่งเอาจากพื้นที่ของเจ้าของนี่แหละค่ะ มีเสียงบีบแตรด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางใหญ่แปลงผัก ที่เอาผักลงแล้ว เอาฟักทองลงแล้ว แต่ก็ต้องเอาขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเอามันหลบหนาวค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะ กิ่งก้านที่จะเอามาให้ฟักทองกับพวกแตงนะคะ เลื้อยนะคะ เพราะว่าแม่ปาบอกว่าถ้าบ่ให้มันเลื้อยอะ มันจะบ่เจริญเติบโตดีนะคะ มือมันต้องเลื้อยไปกับกิ่งก้านตรงนี้นะคะ ไม้เลื้อยนะคะ เขาเอิ้นว่ามือหรืออิหยังล่ะ ภาษาพืชผักนะคะ มะเขือเทศมักถูกลืม ห้อยอยู่ค่ะ นี่ ขนไว้ข้างใน Safe and warm แล้วแดดก็ออก มื้อหนึ่งมีหลายอย่างเกิดขึ้นมาค่ะ แดด ฝน หิมะ ลูกเห็บ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะเนาะ ปามีเมนูค่ะ ปามีเมนูจะนำเสนอ ปาคิดว่าปาจะได้กินไข่ยักษ์ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดนี่ปกติจะหากินได้ยากมากๆ มากๆ ยากขนาดใด ขนาดที่ว่ามาอยู่ทางยุโรปเนี่ยนะคะ หลายปีแล้วนะคะ เพิ่งจะได้อภินันทนาการจากเพื่อนนะคะ เพิ่นเอามาทานให้นะคะ ให้ได้กินไข่จากฟาร์มนะคะ เพราะว่าอยู่นำร้านขายของนะคะ ที่เฮาไปซื้อไข่ปกตินี่จะมีแต่ไข่ไก่นะคะ อันนี้เป็นฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงเป็ดนะคะ เมนูไข่เป็ดนี่กินกับหยังดีเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า อาจจะได้กินข้าวเจ้านะคะ เพราะว่ามีข้าวเจ้าอยู่ในหม้อ มีผักขา แต่มื้อนี้กินผักขาทอดไข่ไปแล้วค่ะ ใส่ชะพลูผักขานะคะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามนะคะเนาะ โอ้ ปามีส้มผักเสี้ยนนำ เพื่อนอภินันทนาการให้คือกันค่ะ เพิ่นมีโอกาสได้ออกไปข้างนอก ไปเก็บไปหามาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งกะดีต่อใจมากๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาเท่านี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม สำหรับการทักทายเข้ามาเนาะค่ะ เป็นมิตรกันเนาะค่ะ บายค่ะ